เห็นบางคนพูดว่าเนี่ยของแพงแล้วทั่วรัฐบาลเป็นทั้งโลกนะทั่วทุกประเทศนะครับไม่ใช่เป็นเฉพาะที่รัฐบาลไทยนะ เพราะนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยซึ่งรัฐบาลก็พยายามแก้ปัญหาอยู่คนที่เขาอยากให้ยุบสภามันก็มีเขาบอกให้ใจเย็นๆนะรอหน่อยรอใจเย็นๆรอตั้งหลายปีแล้วรออีกปีนึงไม่ได้ไง ว่าท่านนายกรัฐบาลก็ทำงาน ได้ดีนะผมว่าในการแก้ปัญหาโควิดใช่ไหมตอนนี้ประเทศก็ฟื้นตัวแล้วนะครับ เรื่องจากโควิดผมว่ามันก็เริ่มคลี่คลายมาแล้วนะครับถึงแม้จะมีการแพร่ระบาดอยู่แต่ว่าเราก็ฉีดวัคซีนไปครบหมดแล้วเปิดประเทศ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาได้แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องแก้ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้ก็โชคไม่ดีนะมาเจอปัญหาสงครามรัสเซียยูเครนก็ทำให้ เกิดปัญหาสินค้าราคาแพงใช่ไหมน้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพง และเศรษฐกิจทั่วโลกก็จะชะลอตัวแน่นอนจากสงครามครั้งนี้นะครับซึ่งนี้จะเป็นผลกระทบกับเศรษฐกิจทั้งโลก นะไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยประเทศเดียวนะเห็นบางคนพูดว่าเนี่ยของแพงแล้วทั่วรัฐบาลเป็นทั้งโลกนะทั่วทุกประเทศนะครับไม่ใช่เป็นเฉพาะที่รัฐบาลไทยนะ เพราะนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยซึ่งรัฐบาลก็พยายามแก้ปัญหาอยู่ จริงๆพรรคเล็ก ก็ถือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยทาง พลเอกประวิตรก็ดูแลอยู่แล้วนะพลเอกประวิตรก็เป็นรัฐมนตรีนะเป็นรองนายกด้วยท่านดูแลทุกคนอยู่แล้วนะเห็นมาเจอประจำ นะครับท่านก็ดูแลตั้งแต่ก่อนตั้งรัฐบาลแล้วเพราะพลเอกประวิตรเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลท่านเป็นคนรวบรวมทุกคนมาอยู่ด้วยกันเป็นคนดูแลพรรคเล็กทั้งหมดนะครับ ก็ดูแลอยู่แล้วนะผมว่าก็มีการพูดคุยกันเป็นประจำ อย่างนัดกินข้าวกันผมก็เห็นเป็นเรื่องผิดปกติแล้วเห็นกินข้าวกันประจำคือจะไม่ออกข่าวนี่นักข่าวไปทำให้มันเป็นเรื่องผิดปกติจริงเป็นเรื่องปกติสสนัดกินข้าวกันหัวหน้าพรรคนัดกินข้าวกันมันเป็นเรื่องปกติเจอกันประจำเราไม่รู้เองไง เพราะในอดีตผมว่าก็หนึ่งอาจจะเกิดจาก ความพร้อม ของอาจจะของฝ่ายรัฐบาลหรือที่คิดว่าเหมาะสมที่จะเลือกตอนนั้นใช่ไหม หรือสองก็คือความไม่พร้อมคือไปไม่ไหวแล้วก็ยุบนะก็อยู่ที่สองอย่างนี้นะ
ไปไม่ไหวนี่ในแง่ไหนครับ
เอาเช่นแบบเสียงอย่างสมัยก่อนผมจำได้ใครที่แบบรู้ว่าเสียงไม่พอใช่ไหมหรือโหวตแพ้อะไรเงี้ยฝ่ายเสียงรัฐบาลมันไม่พอแล้ว สู้ไม่ได้เสียงน้อยไม่เกินครึ่งโหวตกฎหมายไม่ผ่านหรือทำงานไม่ได้ก็ต้องยุบสภาโอ้ถ้าปัญหาเศรษฐกิจถ้าเป็นปัจจัยให้ยุบสภามันก็
เศรษฐกิจก็จะมีม็อบ
ยุบทุกวันน่ะปัญหาเศรษฐกิจมันก็มีตลอดน่ะ ทุกรัฐบาลน่ะก็ต้องแก้ไปอ่ะ
พวก ม็อบปากท้องอะไรเงี้ย
มันก็ปากท้องมันก็มีปัญหาตลอดแหละครับใช่ไหมสมัยก่อนก็มีปัญหาอะไรต้มยำกุ้ง hamburger crisis มีปัญหาตลอดอ่ะภัยแล้งก็ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำไม่มีตลอดนะครับช่วงนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องโควิดแล้วมาต่อด้วยสงครามรัสเซียยูเครน ก็ไม่เห็นมีใครมาบอกนี่ว่าจะไม่เอารัฐบาลที่เป็นพรรคร่วมมีไหม มีป่ะ ก็ไม่มีทุกคนก็ยืนยันว่าสนับสนุนรัฐบาลทุกคนนะใช่ไหมครับ ก็อย่าไปคิดมากนะ
ไม่ใช่สนับสนุน
ส่วนคนที่เขาอยากให้ยุบสภามันก็มีเขาบอกให้ใจเย็นๆนะรอหน่อยรอหน่อยอดทนหน่อย
ไม่ใช่สนับสนุนหลอกใช่ไหมคะ
นะ ใจเย็นๆรอตั้งหลายปีแล้วรออีกปีนึงไม่ได้ไง โอเคนะ
อ่า